เนี่ยเล่นกลางรถเล่น
โอ้โอ้โอ้ใครมาโอ้โอ้โอ้
นั่นน่ะเล่นกับรถ
โอ้โห
สุดยอดเลย
ใครเนี่ย อะไรจ้ะ
แค่ที่ลุยเตอร์โน่โคอันนี้เตอร์โน่
เป็นไรครับรถเป็นไรครับ
รถโดนเขาขโมยไปแล้วล้อมันเป็นเลขแปดแล้วไปซ่อมมาแล้วก็ นี่
อ๋อโดนขโมยเพิ่งได้คืนใช่ไหมครับ
ดิ ใช่
อันนี้
แล้วไปซ่อมมาหมด2,000
คือรถเราเลยใช่ไหม
รถของผมไง
เอาแล้วใครแต่งเราแต่งเอง
ใช่
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสวยครับ
สวยสิ
วัยรุ่น
แน่นอน
สมัยใหม่ครับ
แน่นอนแน่นอน
วัยรุ่นชอบแต่งโชว์เราอดไม่ได้ก็ต้องแต่งบ้าง ใช่ไหม
ครับผมสิ
โอเคเดี๋ยววันนี้
ไทยไหนครับไทย
ลองท่อเป็นไงลอง
เบิ้ลเหรอ
ถ้าเบิ้ลต้องใส่กันตั้งคู่นะครับไม่งั้นรถจะไปเลย
เดี๋ยว ตีไปนี่
มันเบิ้ลไม่มันอย่างเงี้ย โอ้ ยะ อ่ะพอแล้วตำรวจเคยถามไหมครับว่ายังไง
ไม่ต้องถามเพราะผมเป็นตำรวจเหมือนกัน
เคถูกต้องครับ